哦，包容高啊！
Dùng cao bố thế mà. Ờ.
Rong tiết tia nhỏ chỉ hai tu tu là rong tan cho bé tu nó mà rong cao chắp lời li nè cho cho lú la lú chữ gì mà rong cơn cầu li thế nào.
<laughs> Giờ cơ. À. Giờ cơ, giờ li lúc giờ nó chỉ bốn kỳ xe li nè. À, xongคะแนนtao là thia chị ư giờ thọ chờ giờคณะกรรมการเนี่ยกายเกียร์สองผลคะแนนเราจออื้อแต่ชีนอเกียร์ซื้ออ่า ư giờ ประกาศผลแล้วนะหยอยังเลยเจ๊กูยชาติตัวเตาที่เป๊ะวันเตนะหยอเทียบกูยท้อเจอตัวอยู่ละมดของปรีนะหยอยิเปลี่ยนอนะหยอยอกูให้ในบ้านในตัวเข่งบ้านต่อนะหยอยิเปลี่ยนตัวอยู่ละมดของปรีนางสาวกัญญาสุกัญญาเสสงเทียอ่ามอชอดอกไม้หยอจากมูลนิธิเลยดีออนะหยออ่ะบัตซี่เลยนะบัตซี่เลยงานเราแล้วนะอื้อมุดใจเกียร์สองคะแนนซื้ออ่าสัญญาคาเปกคณะกรรมการรอซื้อแล้วนะ
กาล dạ. À, 这还有一种自由，路些嘛天是到的了。
อ่ะหรือนอยหรือกันเลยอยู่เป้าเลยเตียลิงตื่นเตาเลยนะนะอ่ะเขาเจอไปลิงใจกันซัวนี่จะอ้อก็จวนนะคะเกียซื้อนะหรออ่ะจะอ้อก็จวนเกียซื้ออ่าย่อลีก็ซื้อน่ะ Wow, tao lời lo, ư bỏ kia lời tia, lên từ tàu thì y thì o thì phê lời nó, to nhìn có mình chính cho nè.
Ư sai ôi ý rau thia, có chỉ thó mua khó thì pha kia lấy nè.
À, tao là này nhỏ, chẳng nào mà ư hay à chính cha lỡ lời thiên nè nè.
Ư mà trái chấp lời lời lúc xưa nó nè.
<laughs> À, ô linh tới nhỏ, giờ linh tới chê. Lúc xí hở nó, yếu thó cha tờ lời hay tia, linh tư yếu tao dày, ตำแหน่งได้ชีลิงtư yếu tao thiได้ชีรู้ตำแหน่งว่าเอออยู่ไฮส่วนสีตอนเต้นอยอตูเตาทิเปอุ่นเต้นะและยอรองชนะเลิศอันดับสองนะนะยอ
Sẽ giờ do tuần xài rong cao tua đại máy lê đã chi nè.
อ่ะตุนชัยชงเก้าโอยเตาใจตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองเดอะเกชิตือเนี่ยก็จัวที่ดามงเข็กน้อยชงอ้อผาเน่งกับเล้ายอหมายเลขหมายเลขสิ
หมายเลขดชี
ขึ้นแล้วจ้า
หมายเลขดชีโจอ่ะฉันน่าเลยชิงจ่อยไฮรู้เลยเลย
เช่นจงละซื้อหมายเลขหมายเลขเก้าเปล่า
cho có rong xia cơn gòนะตุนใส่รองก็หมายเลขกบเรา
เดี๋ยวก็จะเชียร์ เธอเจอตู่มอบสายสะพายยอนางสาวสุกัญญาแซ่ย่างหอตู่มอบเงินรางวัลที่ช่อดอกไม้ยอตัวแทนจากมูลนิธิเรดิออนเธอเจอในชื่อเหรอนะอ่าตุนชัยช่วงเก้าเตาที่เป็นเลยรองชนะเลิศอันดับสองยอตุนชัยหมายเลขเก่าเปล่ามุลุเมหวยเดียนางสาวนภัสสรวชิรยาก้าวนุสิงห์ทอง
Thành câu mông thọ nè, tao thì bé tao xong nó nè.
อย่า หนูว่านุ่นอยู่ในกอเป้ชงเชียญี่ปุ่นที่เจ้าจีตั้งแต่กันแต่ระดับปริญญาตรีนะนะหยอหนึ่งเชเกนแต่ลูกชงแค่เมนตัวเทีย
Nhìn đúa mê mê cho.
อ่าชงเชียนโจกอเทียนะหยอก็ยาตัวมวยเยงเต่าชิงเป้ยอจนเตอเกชิตือที่ดามุงเข็กน้อยเชียงอ้อผาหนึ่งกอบเปล่านะนะ
Ít là dân gì chê, giờ chùa ó lên là xin nè. Bây Los saib seb leej twg yuav yog tus ntxhais zoo nkauj uas yuav los tuav lub meej mom ธิดาเขกน้อย nyob rau xyoo no na.
Giờ cơ trên cơn gạo lia. À, ua chao nè, à, cho có giá ít có chuột tận đây nhớ được coi nhở. À, lúc trước nó chúa tụ mấy lê cầu thì mấy lê trâu là xứ nè, giống mấy lên tao sinh ý à, thọ chân này ở lên xí tờ tê giá nó bị đây nè nè.
Trò นี่ชิตัวเตซื้อนี่chỉ
À.
thó xí khớ nè. <laughs> Chỉ có của nhiên tàu nhiên chay chỉ xí khớ tê nè chỉ tao nè.
À, chúng có sắp lại li, ở lên tờ nó giống mua ít lên của tao chạy lúc mình mồ thì đã muốn khịch nói ó phá nên gặp lao.
Ủa linh đời nè tôi.
Chuẩn gì nó, cú yếu cha tờ, tuân chạy qua tàu, cha nó lơ thì ít lo lại xí nè. Họ tua ước chỉ tao hay bê chỉ chạy tao hay tiền nữ tao thi ó là nữ tao riêng ó nữa nè. Ô kiến cả xía đồ bê sợ đời tao bao li nó nè. À, tuân chạy trong cao ô yếu tao ใจรู้ตำแหน่งธิดามงเข็กน้อยอ๋อผาเนงเก่าเปล่าย่อตุนใช้ตัวในตาหมายเลขหมายเลขนะเช
หมายเลขนะเชียร์ธิดาเขกน้อย สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขหมายเลขนะเช
จอนจอชอ
เดินจ้าจ้า
ตือก่อนจอนจอหมายเลขนะเชียร์
ตำแหน่งธิดาโมงเข็กน้อยประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่หมายเลขหมายเลขหมายเลขหกค่ะ
หมายเลขหกนะครับสำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับธิดาเขกน้อย สองพันยี่สิบสี่ นะครับนางสาวอัมพรวิทยามุ่งมั่นนะครับหรือว่าน้องพรนะครับมาจากบ้านห้าจังหวัดตากนะครับ
อ่าสาวชงกังแต่ก็นายกยศเจอผู้มอบมงกุฎโดยนางสาวโชติกาย่างสากลธิดามงเขกน้อย สองพันยี่สิบสาม ที่มอบสายสะพายโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อยนายณราพงษ์ทรงสวัสดิ์วงศ์หยอเทียมมอบเงินรางวัลเทียมช่อดอกไม้โดยบริษัท เก้า ที ที โพสต์ Luồng cao mong cả nè, tàu số tí nó yaธิดามงเข็กน้อยประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นนะยอ
Li nó là do nó yọ tu mình xài trong cao do tua đây nó trong cao này yọ do tu do lô nâng hở là ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะยอแล้วยอtàu gì trong ó.
ใช่
Yọ trong xe cơn cao cơn cầu thia do tu mình xài do lô nâng hở trong sông nó. Cho nên chỉ tàu tu tua lô nâng hở yo là ua lú là lùa hậu lử trâu cho lú nâng hởธิดาม้งเข็กน้อยnhớ rồi sông thậpที่หนึ่งเก่านะ
และมอบเงินรางวัลโดยบริษัท เก้า ที ที โพสต์ ออฟ นะคะ เราก็ใช้ชุดเรา ส่วนสีตุนไทยหมายเลขเก่านะยอ
Giờ lên đâu có trong xe thia tuần xài tua mình xài trongนะdo tu mình xài làที่หนึ่งนะยอsông nó tàu gì óนะ
Tàu chữ ó là tia sĩ sinh ib lần li thiệt lo yom. Mang sai sa thay đùa นางสาวโชติกาย่าสองคำนะยอ